ร้อยเดียวก็เที่ยวได้พูดไปใครเขาจะเชื่อ แล้วเที่ยวที่ไหนล่ะจ๊ะ อยากรู้ตามมาเลยค่ะ ที่ศาลาเฉลิมกรุง ได้ยินแว่วๆมาว่าเขากำลังจะเริ่มปิดปรับปรุงก่อนเลยชิ่งมาดูก่อน ตอนแรกที่มาภาพในหัวไม่คิดเลยนะคะ ว่าคนดูจะเยอะขนาดนี้ โดยเฉพาะชาวต่างชาติ เข้ามาเราก็ซื้อตั๋วบัตรถูกพอๆกับหมอลำซิ่งเลยจ้า คนไทย หนึ่งร้อย ต่างชาติ สี่ร้อย เปิดฉากมาด้วยเสียงดนตรีไทยแล้วก็สองหนุ่มนี้ที่โผล่มาจากด้านล่างของเวที มีการร่ายรำต่อสู้โป๊ะเชะโป๊ะอ้าวหมุนไปเจอเข้าไปค่ะ สับศอกฉากแสงสีเสียงสมจริงอิงนิยาย การร่ายรำก็คือสวยสวยแล้วก็สวยเต็มสิบให้ไปเลยค่ะยี่สิบเอาจริงๆละสายตาไม่ได้เลยจากการร่ายรำเหล่านี้ เป็นคนไทยนะคะ เกิดมา สามสิบเจ็ด ปีก็ไม่เคยได้ดูโขนจริงๆจังๆสักที ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ผ่านมาคิดว่าโขนคงดูยากดูเป็นทางการ แต่พอได้มาดูจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนได้ย้อนกลับไปสมัยเรียนรามเกียรติ์นะคะ สมัยมห้ามหกตอนนี้ก็คือเออชอบอบอวลและเสื้อผ้าหน้าผมของนักแสดงคือจัดเต็มมากควันขโมงโฉงเฉงดูนะคะโผล่ออกมาจากด้านหลัง และนี่เลยพระเอกของฉันออกมาพร้อมแสงวิบหนุมานเนี่ยมาซ่านะจ๊ะต้องมาถวายบังคม ถวายบังคมเสร็จก็ต้องมาร่ายมนต์ให้ หลายคนก็คงสงสัยนะคะว่าทำไมชาวต่างชาติเขามาดูเขาจะดูรู้เรื่องหรอ เขามีแปลภาษานะคะ เป็นทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษนะคะ และที่สำคัญภาษากายของนักแสดงที่สื่อออกมา ก็ทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ดูสายตา ดูห่างตา ดูความคมของแววตา เอาเป็นว่าทุกอย่างคือลงตัวมากปะการังเอยยกมาเลยทั้งทะเลและห้วงมหาสมุทรต่อสู้ฉุดกระชากลากถูกกันไปนางสีดาก็ไม่ยอมเอกก็เข้ามาช่วยกับพระรักพระราม ฉากนี้ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าอลังการงานสร้างมาก ดูดูเขาต่อสู้กันประทับใจไม่รู้ลืมเลยค่ะ กับละครโขนในวันนี้